ดับล่างนะครับ คลิปนี้เป็นสูตรดับล่างนะครับ ยี่สิบเอ็ด งวดรวดนะครับ งวดที่ผ่านมาออก เก้าหนึ่ง นะฮะ ดับห้าก็อยู่นะครับ ดับอยู่ นะฮะ สูตรก็ใช้หลักสิบ ล่างนะฮะ บวกหลักหน่วยล่างนะฮะ ก็คือ เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งนะฮะ เท่ากับศูนย์ จะดับอยู่ไหมนะครับ ที่จริงถ้า ดับสองหลักนะฮะ หมายถึง ดับล่างสองตัวนี่เริ่มเดินจาก งวดนี้นะครับ ที่ออก แปดศูนย์ นะครับ คำนวณได้ หนึ่งนะฮะ ถ้าบวกหนึ่งไปอีกก็คือดับหนึ่งกับสองนะครับ ดับอยู่นะครับ อันนี้แปดกับเก้าก็ดับอยู่นะครับ ศูนย์กับหนึ่งก็ดับอยู่นะครับ ดับสองตัวนะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ถ้างวดนี้เนี่ย คำนวณได้ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งก็เป็นศูนย์หนึ่งนะฮะ ดับล่าง ดับล่างสองตัวนี่ เดินมาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า สิบเก้างวดรวดนะครับ ดับล่างสองตัว สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม